สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้จะพามาทำขนมจีนผัดนะคะ ขนมจีนผัดใส่ไข่นะคะ ก็มีขนมจีนนะคะ ขนมจีนแล้วก็ไข่ไก่สามฟอง มีต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็มีกระเทียมสับนะคะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนชาค่ะ ต่อไปแล้วก็ไปผัดขนมจีนกันเลยนะคะ ขนมจีนก่อนที่จะเอาไปผัดนะคะ อย่าลืมดึงออกมานะคะ ดึงออกมาเป็นเส้นๆนะคะ เวลาผัดจะได้ไม่เส้นจะได้ไม่พันกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้กระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็ผัดกระเทียมให้หอมเลยนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมๆ ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะคะ ฝนกำลังตกเลย ฝนตกรินๆอยู่ พอกระเทียมนะคะ กระเทียมเริ่มหอมนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ ใช้ไข่สามฟองนะคะ แล้วก็ตีไข่ให้แตกนะคะ ไม่ต้องไปขยี้มากนะคะ ให้ไข่แบบเป็นชิ้นๆอยู่นะคะ ชิ้นๆอยู่ เบาๆนะคะ จากนั้นเราก็เอาไข่ไปไว้ข้างๆนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ขนมจีนลงไปนะคะ ใส่ขนมจีนลงไปใส่ขนมจีนลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย เติมน้ำกันนะคะ เติมน้ำ เพราะว่าจะแห้งเกินไปนะคะ ขนมจีนเขาจะติดกระทะนะคะ แล้วก็เติมน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ เพิ่มสีสันให้ดูน่ากินนะคะ แล้วเราก็ผัดเบาๆนะคะ ผัดเบาๆ ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากัน ให้ไข่กับขนมจีนเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็เติม ผักชีต้นหอมลงไปนะคะ เติมผักชีต้นหอมลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เคล้าให้เข้ากัน ผัดเบาๆนะคะ เบาๆ ไม่งั้นขนมจีนจะเละนะคะ ผัดเบาๆนะคะ นี่เลยนะคะ พอน้ำเริ่มแห้งเนาะ เราก็ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ปิดแก๊สได้เลย กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ขนมจีนผัด ผัดไข่นะคะ ขนมจีนผัดไข่หรือว่าผัดซีอิ๊วนะคะ ทำเหมือนกับผัดซีอิ๊วเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ ขนมจีนผัดไข่นะคะ หอมๆเลย เดี๋ยวเวลาเราจะกินนะคะ เราก็จะเติม พริกป่นนะคะ พริกป่นน้ำส้มสายชู หรือว่าใครจะชอบแบบบีบมะนาวก็ได้นะคะ บีบมะนาวใส่ เป็นพริกขี้หนูซอยก็อร่อยนะคะ หอมๆเลยนะคะ เมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ทำตามได้ง่ายๆเลยค่ะ วิธีทำขั้นตอนนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ขนมจีนกับไข่นะคะ ไข่ชิ้นโตๆเลยนะคะ เสียงฟ้าร้อง <laughs> ฝนตกค่ะ ฝนตก ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมลชาแนลด้วยค่ะ กับเมนูนะคะ วันนี้เมนูขนมจีนผัดไข่นะคะ หรือว่าขนมจีนผัดซีอิ๊วค่ะ หอมๆเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ